สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening กันนะครับ แน่นอนนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มีอัปเดตมานะครับ แล้วก็มีประกาศในเรื่องของตู้ตัวละครนะครับที่ กำลังจะเข้ามาอีกแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆน่าจะเห็นกันแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ตรง Carnival นะครับ มีกำหนดเวลาแล้วนะครับว่าจะเปิดในวันที่ 23 นะครับ เดือน 6 นี้นั่นเองนะแสดงว่าตอนนี้นะครับเหลืออีก 3 วันนะครับผมณปัจจุบันเนาะก็วันนี้วันที่ 20 นะครับ ซึ่งพอเป็นแบบเนี้ยเราน่าจะรู้กันเลยนะครับว่าตัวละครที่จะมาเนี่ยจะเป็นแสงมืดแน่นอนนะครับนี่นะครับ ก็มีประกาศแล้วเนาะในส่วนของตัวละครที่จะเข้ามาเนี่ยก็เป็นไปตามคาดนะครับ ก็คือเป็นคานิกิ นะครับร่างตะขาบหรือก็คือเป็นตัวมืดแหละนะครับเพราะว่าตัวแสงมาแล้วเนาะตัวมืดก็ต้องมาต่อนะครับผม ซึ่งก็ มาวันที่ 23 นะครับ เวลาตี 5นั่นเองนะ ก็กิจกรรมน่าจะเหมือนเดิมมั้งอันนี้ก็ต้องรออีกทีนะครับ นี่ก็มีบอกนะว่ามีในเรื่องของ gameplay ใหม่เข้ามาด้วยเหรอ dungeon ใหม่นะครับ Carnival ใหม่นะ แล้วก็ตัวละครนะครับ อยู่ในบอกการ์ดคานากิเคนนะครับร่างตะขาบนั่นเองนะ ถือว่าต้องบอกเลยว่าตอนนี้ตัวเกมเซิร์ฟเราเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเร่งตู้มากๆ แล้วก็มีการรัดมาด้วยเนาะในส่วนของตู้ของเอโตะอะไรเงี้ยนะครับที่มีการรัดมาด้วยนะ ก็ ทำให้นะครับในเรื่องของการที่เราจะเปิดเนี่ยเพชรต่างๆเนี่ยคือมันเราก็ต้องตัดสินใจนะครับว่าเราจะเปิดตัวไหนนะ ซึ่งถ้าเกิดจะไปสุ่มตัวละครที่ เป็นแสงมืดเนี่ยเพชรก็ต้องโหจริงๆอ่ะคือมันก็ต้องมีเป็นแสนแหละครับ ถ้าเกิดอยากจะเปิด ตัวละครที่เป็นแสงมืดนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะออกยากหรือว่าใครอยากทำดาวเนี่ยมันก็ต้องใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าถ้าเป็นตู้ทั่วไปตู้Rate up หรือว่าตู้ Exclusive เนี่ยมันก็ใช้เพชรน้อยกว่านะครับโอกาสทำดาวเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แน่นอนเวลาตอนนี้เนาะว่ามันเอาตู้เข้ามาค่อนข้างรัดเนี่ยทำให้แบบบางคนเนี่ยกล่าวว่าเล่นทีมเขาเรียกอะไรนะ ตัวนี้มันเป็น tag อันนี้เนาะต้นอาโอกิรินะครับ ก็อยากได้ sup มาเล่นนะ แต่ว่า พอ <laughs> ตู้แสงมืดคาเนกิมาเนี่ยก็ เริ่มลังเลแล้วเหมือนกันใช่ไหมนะครับ แล้วคาเนกิเนี่ยมันเก่งด้วยนะครับ แล้วเก่งยังไงอ่ะเหมือนเดิมนะครับ ผมพาเพื่อนๆไปดู ในส่วนของ skill ของเขาแล้วกันนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับสำหรับคาเนกิเชงเนาะตัวนี้เป็นตัวละครร่างมืดนะครับ แล้วก็ tag ต้นอาโอกิริด้วยนะครับ เห็นไหมนะ ซึ่งถ้าเกิดใครเปิดเอโตะนะครับ ตู้ที่ กำลังจะเข้าเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะได้ใช้ทีมอาโอกิรินะครับ เป็นตัวละคร เอาไว้เป็นสาย sup นะ แล้วคือ skill ของเขาเนี่ย มันในนี่ด้วยนะ มันมีความสัมพันธ์กับคาเนกิด้วยนะเดี๋ยวไปดู skill เดี๋ยวบอกแล้วกันนะว่ามันยังไงนะครับที่ผมอ่านดูนะอ่ะสำหรับ skill card ก่อนนะ skill card นะครับผมก็จะเป็นการตีเดี่ยวนะครับเป็นการตีเดี่ยวนั่นเองเนาะแล้วก็เวลาเขาทำ damage ปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของ effect sharp 1 turn น่าจะอ่านถูกนะซึ่ง effect sharp ก็คือเขาจะตีไม่สนใจการบล็อกนั่นเองนะครับเวลาเขาตีนะครับแล้วก็มีหนึ่งเอฟเฟกนะครับที่ให้มาเนาะการโจมตีของเขาก็คือเจ้าตัวเนี้ยนะครับอันนี้ก็คือมันจะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ 0.35% นะครับ ต่อ1 HR 1% ของเลือดที่เหลืออยู่นะครับดังนั้นเนี่ย damage เพิ่มเติมที่มันจะสร้างเนี่ยยิ่งเลือดเราเยอะเนี่ย damage เพิ่มเติมก็จะแรงขึ้นประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของ Passive Skill นะครับเมื่อปลด1ตัวละครนะก็คือเมื่อนะครับตัวละคร tag อาโอกิรินะทำการโจมตีศัตรูนะครับ ก็จะทำการแปะ debuff 1 debuff นะครับก็คือเจ้าตัวของ Collapse นะครับซึ่งมันสามารถที่จะ stack ได้ 4 อันนะส่วน stack ของ Collapse เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Collapse เนี่ยมันเป็น debuff นะครับที่เวลาแปะบอสเนาะก็จะทำการลด def นะครับ 4% นะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด stack ครบ 4 อัน 4 ชั้นนะครับจะทำการลบ def เนี่ย 16% เลยนะ แล้วก็เมื่อโจมตีศัตรูนะครับที่มีเจ้าตัวของ stack Collapse เนี่ย 4 ชั้นนะครับก็จะทำการแปะ debuff ศัตรูที่เรียกว่า Crazy นะครับเจ้าตัว Crazy เนี่ยก็คือ เวลาเราทำ damage ของศัตรูเนี่ยศัตรูเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 20% นั่นเองนะและนะครับถ้าเกิดทำการ remove นะครับหรือว่าลบเจ้าตัวของ stack Crazy เนี่ย จะทำการลด Max HP ของศัตรู 30% นั่นเองนะครับ แล้วก็ damage ที่ทำการโจมตีใส่ศัตรูเนาะก็จะไม่เกิน 400% ของผู้ร่ายนั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะทำการ remove นะครับเจ้าตัวของ stack Collapse นะพูดง่ายๆเลยก็คือเวลา เขาเรียกว่าเมื่อคาเนกิมันไปตีเนาะมันจะทำการแปะ debuff ที่เรียกว่า Collapse นะครับซึ่งสามารถ stack ได้ 4 อันพอ stack ครบ 4 อันปุ๊บเราไปตีอีกทีเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการแปะเป็น Crazy แทนนะครับมันจะทำการลบอันเก่านะครับแล้วก็แปะ Crazy มาแทนนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Crazy เนาะเราก็ทำ damage มันคือการต้านทาน damage ของศัตรูมันจะเขาเรียกว่าเหมือนมันจะลดลงแหละนะครับทำให้เราทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 20% นะ ประมาณนั้นนะครับ ง่ายๆเนาะ stack 4พอตีทีนึงก็ได้รับ Crazy แทนนะครับ ประมาณนั้นนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นปลด1ดาวนะครับปลด1ดาวนะครับก็คือเมื่อศัตรูนะครับที่ โดนแปะเขาเรียกว่า collapse นะครับผมก็ค่าพื้นฐาน ของคาเนกิเนี่ยหรือว่าตัวละครของเขาเนาะก็จะเพิ่มขึ้น 5% นะซึ่งสามารถเพิ่มขึ้นได้สูงสุดถึง 20% เลยนะครับผม แล้วก็เมื่อศัตรูนะครับมี stack ของหรือว่า debuff ที่เรียกว่า Crazy นะครับจะทำการ เพิ่ม level skill ของตนเองนั่นเองนะครับก็แสดงว่าถ้าเกิด มันมี collapse ไปแล้วนะครับก็เพิ่มขึ้นไป 5% นะครับก็ stack ไปเรื่อยๆเนาะ4ครั้งอ่ะ4ชั้นอ่ะถ้าเกิด stack ครบ4ชั้นเนี่ยจะเพิ่ม ค่าพื้นฐานนะครับ 20% เลยนะแล้วพอเวลา4ครั้งเราตีปุ๊บเนี่ยพอเปลี่ยนเป็น Crazy ปุ๊บเลเวลของการ์ดคาเนกิเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็สัมพันธ์กันอยู่เนาะ ต่อมานะครับก็จะมี2ดาวนะครับ2ดาวเมื่อทำ weak ใส่ศัตรูเนี่ยนะครับจะเพิ่มค่าพื้นฐาน 7% 2 turn นะครับ ต่อมา3ดาว3ดาวคือเมื่อทำ damage นะจะทำการลบ1 debuff ไม่ใช่ debuff เด็ดลบ1 buff นะครับออกจากศัตรูนะแล้วก็ ตนเองเนี่ยจะได้รับ debuff 1อันนะครับเมื่อ คาเนกินะครับมี debuff เนาะจะเพิ่ม ATK 12% นะครับผมเป็นไงซึ่งที่ผมบอกว่ามันมีความสัมพันธ์กับเอโตะเพราะว่าเอโตะเนี่ยมันจะมีปลดดาวจะไม่ได้ละกี่ดาวนะครับที่เวลาเขาใช้เนี่ยเขาทำการ buff เนาะแต่ว่า มันจะมีการเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม 10% มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็จะทำการตัวละครอื่นหรือว่าตัวเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะโดน debuff ลดพลังป้องกันดังนั้นเวลาใส่เอโต้ไปเอโต้ใช้ skill buff เพื่อนเนี่ย พอเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้ทั้ง buff แล้วก็ได้ทั้ง debuff เนี่ยคาเนกิก็จะได้ในส่วนของเอฟเฟกตรงนี้ไปด้วยนะครับ boost ATK ไป 12% นะแต่ว่าจำเป็นต้องปลด3ดาวนะครับถึงสามารถที่จะแบบเอาไปใช้กับเอโตได้เนาะในส่วนของ passive ของเอโตกับคาเนกิที่มีการสัมพันธ์กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ power burst นะครับ power boost ต่างๆเนี่ยนะครับก็คือจะมีการเพิ่ม damage 12% 1 turn นะครับอันนี้ก็จำเป็นต้องรวบรวมการ์ดให้เป็น3ดาวแล้วก็จะมีออร่าเนาะอันนี้ถึงจะได้นะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวพาไปดูเอโตะก่อนนะครับ ก็ยังคาใจอยู่ว่าต้องปลดกี่ดาวนะเอโตะถึงจะแบบมันจะสัมพันธ์กับ คาเนกิได้นะครับ อันนี้พูดถึงความสัมพันธ์ของการปลดดาวนะ นะครับที่แปะ debuff ให้กับตนเองนะครับแล้วก็ มีเพิ่ม damage ให้กับตนเอง อันนี้ปะ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่สิ น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าหรือว่าตั้งแต่แรกเลย 10% นี่อันนี้เนาะปลด1ดาวนะครับนี่ไหม นะครับสำหรับปลด1ดาวนะครับก็ จะสามารถเล่นกับคาเนกิ3ดาวได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ว่ามันเล่นด้วยกันได้นะครับเพราะว่ามันมีการแปะ debuff ให้กับ เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ1 turn แล้วก็ damage ที่สร้างขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่ม 10% ดังนั้นเนี่ยถ้าเปิดเอโตะสามารถเล่นกับคาเนกิได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าคาเนกิคุงร่างตะขาบเราเนี่ยก็ต้อง3ดาวนะครับถึงจะได้ passive บวก ATK มา 12% ถือว่าบวกเยอะนะครับคาเนกิถือว่าบวกเยอะเลยนะแล้วก็เป็น tag อาโอกิริด้วยนะครับเล่นทีมอาโอกิริได้เลยนะก็มีส่วนใหญ่จะมีอายาโตะหลักๆเลยนะครับอายาโตะทุกร่างเลยมั้ง นะครับนี่อายาโตะแสงด้วยนะครับ ก็ อายาโตะแสงเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นตู้ต่อไปนะเพราะว่าเป็นแสงใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปดูไทม์ไลน์ก่อนได้ไหมว่า มันจะมีความเป็นไปได้ไหมว่าตัวต่อไปจากแสงมืดอะนะครับว่ามันจะเป็น ว่ะทุกคนที่ผมลองเรียงให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะว่า โอเคนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากไอ้นี่นะที่ผมไปหามานะที่ให้ดูคลิปก่อนด้วยเนาะ มีความเป็นไปได้นะครับที่พอ คาเนกิไปนะครับตัวละครที่เป็นแสงมืดตัวต่อมาเนี่ยน่าจะเป็นอายาโตะนะครับอายาโตะ ประมาณนี้นะครับก็ลองดูอันนี้ก็ไม่ชัวร์ 100% นะครับว่าแสงมืดต่อไปต่อจากคาเนกิร่างตะขาบเนี่ยจะเป็นอายาโตะหรือเปล่านะ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ส่วนตัวอย่างหรือว่า skill ต่างๆเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ